Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
อุ้ย บัสอ้วนเรียก ยาก
มาเป็นทีมเลย
เรียก
เรียกที่รักแทนได้ไหม
เขาเป็นทีม
นัดกันมานัดกันมา
ได้ไหม
เฮ้ยถ้าเรียกยาก
แล้วคนเกาหลีเขาอ่านภาษาไทย
แนะนำตัวดีกว่าจะได้จำได้นี่
เป็นไง
อ่ะครับผมขอส่งให้ ฝั่งขวากันเลยอ่ะ
สวัสดีครับผมภูรัชชัยครับ
สวัสดีครับผมเอเอครับ
สวัสดีครับผมฮาร์ดครับ
สวัสดีครับคุณพลครับ
เอาสุดจริงๆคนนี้
ไฮโลไฮโลนี่
อ่ะแพ้ไม่ได้นะครับคุณคิม
สวัสดีครับผมจินวุคครับ
ยากแล้ว
หมดยัง12คนเหนื่อยแล้ว
สวัสดีครับอลัน
ครับ
ไป
สวัสดีครับผมไทยครับ สวัสดีครับผมพีมาสู้ครับ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาร์คริสครับ
สวัสดีครับเหมียวเบอร์
ข้างหลังบอกพี่เดช
พี่ inner
inner ไงเปิด
inner ปกตินี่ทุกคนอาจจะชอบผมว่าผมเป็นเหมียวเบอร์ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆอะผมอะเวลาพี่เดชมันอยู่ที่ inner
ไหน
3 2 1ไปเข้ามาหน่อย
โอ้โห
สวัสดีครับมัมมี่ครับผมจังทีครับ
อุ้ย มันมีเยอะนะเราอ่ะ
เต็มเลยตรงนี้
อิจฉาอิจฉาอ่ะ
เอ้า